สวัสดีครับ ผม spin9 ครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้เราอยู่กับคันนี้ครับ นี่คือ Toyota Mirai ครับหนึ่งใน สอง คันนะครับของ Toyota Mirai ที่จอดอยู่ในประเทศไทยณเวลานี้ครับ รถคันนี้มีความพิเศษอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาใช้พลังไฮโดรเจนในการขับเคลื่อนครับ ตอนนี้ทุกคนพูดถึงรถ EV กันหมดเลยใช่ไหมครับ จริงๆแล้วรถ EV ที่เรารู้จักกันที่เราพูดถึงกันเนี่ยที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้านี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวเต็มก็จะเรียกว่า บี อี วี นะครับหรือว่า Battery Electric Vehicle ครับนั่นก็คือเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า แต่ว่าใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับรถคันนี้เนี่ยแตกต่างออกไปครับเพราะว่ารถคันนี้จะต้องเรียกว่ามันเป็นรถ Fuel Cell Electric Vehicle หรือว่า เอฟ ซี อี วี นะครับพลังงานที่เขาใช้หลักๆเนี่ยคือพลังงานของก๊าซไฮโดรเจนนะครับใต้รถคันนี้เนี่ยจะมีถังไฮโดรเจนอยู่ สาม ถังด้วยกันนะครับเติมก๊าซไฮโดรเจนเข้าไปครับแล้วก็จะมีขั้นตอนการแยกก๊าซไฮโดรเจนตัวนี้เนี่ยให้ได้อิเล็กตรอนออกมานะครับได้พลังงานไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าในการที่จะขับเคลื่อนรถคันนี้ไปข้างหน้าครับนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ Toyota เชื่อมั่นนะครับคือเขาจะไม่ได้พัฒนาในแนวทางใดแนวทางหนึ่ง แต่ว่าเขาต้องการให้ตัวเลือกกับผู้ใช้งานนะครับรวมถึงมีการพัฒนาเทคโนโลยีนี้มาอย่างยาวนานแล้ว มีรถคันนี้เนี่ยออกขายในหลาย ๆ ประเทศแล้ว ในยุโรปนะครับมี Mirai ขาย อเมริกามีขาย ญี่ปุ่นมีขายนะครับ ในไทยยังไม่ได้มีขายก็จริง แต่ว่าทาง Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของรถพลังงานไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับ ก็เลยนำเข้ามาอยู่ในเฟสการทดลองโดยที่เขาจับมือกับเมืองพัทยานะครับทำเป็น Decarbonized Project ครับ เราจะได้ขับรถที่ไม่ปล่อยคาร์บอนสู่อากาศนะครับ หลากหลายคันเลยนะครับ ในวันนี้ครับที่เราจะขับคันนี้จากกรุงเทพนี้นะครับไปถึงพัทยานะครับ แล้วก็เราจะได้รู้จักกับโปรเจกต์ที่ทาง Toyota เนี่ยได้จับมือกับเมืองพัทยาด้วย รวมถึงเราจะได้ไปเจอกับสถานีเติมไฮโดรเจนนะครับแห่งแรกในประเทศไทยครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยมีข้อมูลหลายอย่างที่น่าสนใจมากอย่างแน่นอนนะครับ และนี่เป็นหนึ่งในพลังงานที่ขับเคลื่อนรถยนต์ที่เป็นพลังงานแห่งอนาคตอีกด้วยครับ เรามาทำความรู้จักกับ Toyota Mirai รวมถึงโปรเจกต์ Decarbonize จากทาง Toyota ในวันนี้กันครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักรถ Toyota Mirai นะครับผมขอเริ่มเล่าแบบนี้ครับว่าจุดมุ่งหมายหลักของโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ของ Toyota นี้นะครับคือสิ่งที่ Toyota ต้องการนำเสนอตัวเลือกของพลังงานที่หลากหลายครับเพื่อนำไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ ที่เขาตั้งใจไว้นะครับซึ่ง Toyota เองก็เชื่อมั่นในเรื่องนี้ครับแล้วมีการพัฒนารถที่ใช้พลังงานสะอาดหลากหลายแนวทางนะครับไฮโดรเจนเป็นหนึ่งในนั้นครับไฮบริดเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแบตเตอรี่ไฟฟ้าเป็นหนึ่งในนั้นครับและทาง Toyota Motor ประเทศไทยเองเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้สัมผัสเทคโนโลยีเหล่านี้ด้วยการไปจับมือกับเมืองพัทยานำร่องนะครับในการจำลองรูปแบบการเดินทางที่เรียกว่า Multi Pathway ครับแบ่งการเดินทางระยะไกลและระยะกลางด้วยรถพลังงานสะอาดนะครับทั้งพลังไฮโดรเจนใน Toyota Mirai พลังงานไฟฟ้าล้วนใน Lexus ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี พลัง Plug-in Hybrid ใน Toyota Prius Prime และการเดินทางระยะสั้น Last Mile ด้วยรถ Toyota C Plus Pod ครับ ที่จะเชื่อมต่อให้การเดินทางของคนในพื้นที่ แล้วก็นักท่องเที่ยวเป็นพลังงานสะอาดทั้งหมดเลยนะครับ ลดการปล่อยคาร์บอน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่ Toyota เองก็มีแพลนที่จะนำรถพลังงานสะอาดอีกหลากหลายรุ่น เข้ามาทดลองใช้เป็นรถขนส่งสาธารณะ ให้กับคนทั่วไปในพื้นที่ ภายใต้แนวคิด Eco Tourism ในการสนับสนุนเป้าหมายของ Toyota Move Our World ตามที่เขาตั้งใจไว้ครับ แล้วเราก็อยู่บน Toyota Mirai แล้ว เย้ พี่ซูชิงหน้าตาเปลี่ยนไป
สวัสดีค่ะสู้ชิงค่ะ
<laughs> วันนี้พี่ซูชิงไม่ว่างนะครับ ก็จะเป็นน้องจัสมิน เป็นน้องที่ออฟฟิศ ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคน จริงๆเคยผ่านมาในคลิปเราบ้างแล้ว ถ้าเกิดใครสังเกต <laughs> อันนี้เราอยู่บนรถพลังงานไฮโดรเจน พี่เพิ่งเคยขับครั้งแรกเลยเนี่ย
ขับรถเหรอ
ไม่ครับ
ไว้ใจได้แน่แน่ใช่ไหม
มันใช้ได้นะเด็กคนนี้
<laughs> แน่ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
พลังงานไฮโดรเจนนะครับอันนี้ถือว่า
โอเค
rare มาก คือในไทยเขาเคลมว่ามีแค่สองคัน แล้วเขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจเรา ให้เราขับไปพัทยา
ให้พวกเรามาขับรถโอเค
วันนี้ขับยาวมากร้อยกิโลก่อน จากบางนานะครับ ไปจนถึงสถานีไฮโดรเจนแห่งแรกในไทย อืม เป็นไง feeling ของการนั่งรถพลังงานไฮโดรเจน
ยังรู้สึกว่า ปกติอยู่
คือเหมือนรถทั่วๆไปใช่ไหม
รู้สึกว่า อ่าเหมือนรถทั่วไป
feeling ของคันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว Mirai เนี่ย base ของเขาอะตัวถังอะมันคือ Lexus อี เอส ซึ่งเป็นซีดานไซส์ไซส์ใหญ่เหมือนกัน
อือหือ
แล้วก็เอามาปรับปรุงให้ด้านล่างของตัวรถเนี่ยมีถังเก็บไฮโดรเจน หลายคนไม่คุ้นเคยแน่ๆ ภาพที่เห็นอ่ะเปิดภาพให้ดูนะครับ นี่คือถังไฮโดรเจน สาม ถังที่อยู่ใน Toyota Mirai ถังนี้เนี่ยถ้าเทียบเป็นความจุแล้วเนี่ยจะมีขนาดถังที่สามารถเก็บน้ำได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร แต่พอเก็บก๊าซไฮโดรเจนอ่ะจะเก็บได้ประมาณ
อืม
ห้าจุดห้า กิโลกรัม อืมคือน้ำหนักของก๊าซเนี่ยเราจะวัดเป็นกิโลกรัมเนาะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเออมันเป็นก๊าซอะคือมันไม่ใช่ของเหลวเอ่อ
อืมอืมอืม
ห้าจุดห้า กิโลกรัมที่ใส่อยู่ในรถคันนี้เนี่ยเติมเข้าไปเต็มๆจะวิ่งได้ไกลประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตร
อืมเยอะอยู่นะ
ซึ่งเยอะมาก
จริง
ถ้าเกิดเราเทียบกับเออรถ อี วี อ่ะคือแบบว่าเป็นรถบี
อืม
อี วี ทั่วๆไปอ่ะโหถ้าจะวิ่งได้เจ็ดร้อยนี่ต้องแบบว่าแบตโคตรใหญ่ใช่ไหมฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพลังงานที่ใช้ได้เลย
อืม
ข้อดีก็คือเติมไฮโดรเจนอ่ะใช้เวลาเติมแค่ห้านาทีเสร็จ
อ
ถ้าเกิดืเราไปเออชาร์จ
ม
อี วี เนี่ยชาร์จรถ อี วี กว่าจะ <laughs> ใช่ไหม
ชั่วโมงหนึ่ง
นั่งรอไปกินกาแฟไปและนี่เป็นหนึ่งทางเลือกที่ Toyota ก็เชื่อมั่นว่า มันเป็นพอเป็นไปได้ที่จะเป็นรถพลังงานแห่งอนาคตเหมือนกัน คือเหมือนกับว่า ไอ้พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยเอามาอยู่ในรถไซส์ของรถก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมหน้าตาของรถก็ยังใกล้เคียงกับของเดิม
อืม
feeling การนั่ง feeling การขับก็ยังรู้สึกว่าเออเหมือนเหมือนเดิมอยู่นะคือเหมือนเหมือนกับเหมือนกับรถทั่วๆไปมอเตอร์ไฟฟ้าเขาแรงสูงสุดประมาณ หนึ่ง ร้อยแปดสิบ แรงม้า ถ้าเกิดเทียบเป็นแรงม้าตรงๆ แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร ก็ก็โอเค คือมันก็เพียงพอกับรถไซส์นี้ ยังเก็บของได้เยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเราขับจริงๆ เอางี้ดีกว่าว่า ถ้าเราไม่ได้บอกว่านี่เป็นรถไฮโดรเจนอะไม่มีทางรู้เลย
จริง
ใช่ไหม
ดูไม่ออกนะ
เขามีโหมดสปอร์ตด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนมาสปอร์ตให้ดู เฮ้ยได้ยินเสียงอะไร
เฮ้ย เสียงแห่งอนาคต
อ่า
พี่อูน้องสงสัย
อ่ะ
ว่ามันเติมไฮโดรเจนเข้าไปแล้วเนี่ยมันเอาพลังงานออกมาอย่างไงเหมือนแบบ <laughs> รถไฟฟ้ามันก็ชาร์จแบตใช่ไหม
<laughs> เออเออเออ
แล้วมันก็โอเคใช้พลังงานจากแบตเตอรี่
เออ
แต่อันเนี้ยเติมไฮโดรเจนแล้วยังไงอะ
แล้วมันเป็นไฟฟ้าได้ไง
จริงแล้วมันแบบแล้วมันขับได้ไง
<laughs> ดูมันมันถามยาก
แล้วยังไงอะอย่างเงี้ย
โอเค คือไอ้รถที่เติมไอ้ชาร์จแบตเตอรี่อ่ะ คือพลังงานที่ชาร์จเข้าไปมันเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วใช่ป่ะ
อืม
ก็จบง่าย แบตเตอรี่เก็บไฟฟ้า
ใช่
เอาไฟฟ้าไปใช้จบเลย ทีนี้ไอ้ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนหน้าตาเป็นยังไงวะใช่ป่ะ
อืม
เอางี้เอาให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเลย น้ำ น้ำเปล่าอ่ะ
อืม
ทุกคนพอพอจะรู้ใช่ไหมครับ
มีไฮโดรเจน
ว่ามันคือ เอช ทู โอ ตัว H ที่ว่าเนี่ยมันคือไฮโดรเจน
เฮ้ยเป็นเด็กวิทย์
ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่า
ดีนะเนี่ยเป็นเด็กวิทย์
มันมีไฮโดรเจนอยู่ในน้ำอ่าดังนั้นเนี่ยก๊าซไฮโดรเจนนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราเติมเข้ามากักเก็บอยู่ในถังอยู่ในรถคันนี้นะครับ
อืม
ทีนี้ที่ Toyota เรียกว่านี่เป็นรถพลังงาน fuel cell เอฟซี
อืม
เนี่ยข้างนอกเนี่ยมันจะเขียนเลยว่า fuel cell เนี่ยมันจะเป็นเซลล์ที่ต่อกันเยอะๆอ่าถ้าเกิดจะอธิบายให้มันไม่ยากมากก็คือไอตัวแต่ละเซลล์นี้เนี่ยพอมันได้ก๊าซไฮโดรเจนมาผ่านมันผ่านเซลล์นะสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ตัวนี้ผ่านเซลล์นี้เนี่ยมันจะทำการแยกหน้าที่ของเซลล์นะคือการแยกสิ่งที่เรียกว่าอิเล็กตรอน
ยัง โอเค อืมอืม อ่าฮะ
ออกมาจากก๊าซไฮโดรเจนอืมพอแยกอิเล็กตรอนออกมาเนี่ยเราก็จะได้อิเล็กตรอนก็คือประจุไฟฟ้า
อืมอืมอืม
เราก็จะได้พลังงานไฟฟ้าไปใช้ให้มอเตอร์
อือหือ
มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยากใช้เมื่อไหร่สมมุติว่าทันทีที่พี่กดคันเร่งแบบนี้
อ่า
ชอบไง
<laughs> ชอบแหละ
<laughs> เดี๋ยวกดให้ดูอีกที
<laughs>
ทันทีที่กดคันเร่งเนี่ยแปลว่ามอเตอร์ไฟฟ้าอยากได้ไฟฟ้าใช่ไหม
อ่า
มันก็จะไปสั่งให้ก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยผ่านเซลล์มันจะมีเซลล์เรียงกันเยอะๆเลย
อืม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 
ผ่านเซลล์ปุ๊บแยกอิเล็กตรอนมอเตอร์ไฟฟ้าได้อิเล็กตรอนตรงนี้เอามาใช้
อือหือ
หมุนล้อเลย
อ่าโอเค
ดังนั้นมันจะไม่ผ่านแบตเตอรี่นึกออกไหม
อ๋อโอเค
คืออยากใช้เมื่อไหร่เนี่ยเอาไฮโดรเจนผ่านเซลล์
อ่าฮะ
แยกอิเล็กตรอนออกมาแล้วอิเล็กตรอนไปใช้เลย
ใช้เลย
ทีนี้พลังงานที่เหลือ
อืม
เหลือคืออะไรตอนที่พี่ยกคันเร่งออกแบบนี้มันก็จะ regen กลับมาในไดอะแกรมก็จะเห็นว่าล้อเนี่ย
อ่า
จะเอาเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มันเลยก้อนเล็กมาก มันไม่ใช่แบตเตอรี่ที่เอาไว้เพื่อที่จะแบบมอเตอร์จะเอาไปใช้เมื่อไหร่ก็ไปใช้เต็มที่มันมีก้อนเล็กๆให้เราใช้ตอนที่เรา
อือฮึ อืม
regen เฉยๆตอนที่เรากดเบรกหรือว่าตอนที่เรายกคันเร่งออกตอนที่มันปล่อยไหลอะไรเงี้ยก็ยังมีแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆประมาณกิโลวัตต์อาวกว่าๆเองคือก้อนเล็กมาก
อืม อืม
เอาไว้อย่างน้อยๆเก็บแบตเตอรี่ให้ได้ใช้ประหยัดมากขึ้นนิดหนึ่งตอน regen นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วตอนที่เรากดคันเร่งนี้เนี่ยไปสั่งเลยให้ปล่อยก๊าซ Hydrogen มาผ่าน fuel cell
อ่า
แล้วก็แยกอิเล็กตรอนออกมาใช้ความน่าสนใจก็คือ พอมันแยกเสร็จแล้วอ่ะมันจะเหลือเป็น
ใช่มันจะไปไหน
Hydrogen มันจะไปไหนต่อใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
เมื่อกี้เรากลับไปคำตอบแรกของพี่เลยทุกคนรู้ใช่ไหมครับ ว่าน้ำเนี่ย มันคือ เอช ทู โอ
อืม
ในอากาศมีออกซิเจนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยพอ Hydrogen แยกอิเล็กตรอนออกเหลือแต่ Hydrogen ที่แบบเป็น Hydrogen ที่ไม่มีอิเล็กตรอนแล้วอะ
อ่า
มันก็เลยเอามาผสมกับอากาศ ในตัวรถเองเนี่ย้มีช่องดักอากาศเข้า
โอ
มาผสมให้ออกซิเจนมาผสมกับ Hydrogen
อ่า
กลายเป็นน้ำเปล่าปล่อยออกที่ท่อข้างล่าง
อ๋อ
รถคันนี้เนี่ย ก้มดูจะมีกับท่อคล้ายๆเป็นท่อไอเสีย แต่ไม่ใช่ท่อไอเสีย ปล่อยน้ำเปล่าออกคือถ้าเกิดขับตามรถมิไรเนี่ยในจังหวะที่เรากดคันเร่งแรงๆหรือยกออกนี้เนี่ยมันจะมีการพ่นน้ำออกมาข้างหลัง
เป็นท่อปล่อยน้ำ อ๋อ
<laughs> พ่นน้ำลงพื้นเป็นน้ำเปล่าเลยนะเป็นน้ำบริสุทธิ์เลยก็คือแบบเป็น Hydrogen เพียวๆผสมกับออกซิเจนเพียวๆแล้วก็กลายเป็นน้ำเปล่าเลยเจ๋งไหมคือมันมันเป็นมันเป็นแบบมันใช้ขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์อะเอามาลองดูซิว่าเฮ้ยเราลองแยกอิเล็กตรอนออกจากก๊าซ
อืม อืม
Hydrogen เฮ้ยพลังงานที่ได้มันมากพอที่จะเอามาขับเคลื่อนรถได้อะไรอย่างเงี้ยลองเอามาใช้ดูซิแล้วมันก็ใช้ได้จริงๆแล้วมันก็กลายเป็นพลังงานสะอาดไม่มีไอเสียปล่อยสู่อากาศอะไรอย่างเงี้ยมีแค่น้ำเปล่าปล่อยออกมาคนก็คงไม่ว่าอะไรมั้งใช่ไหมปล่อยน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และตอนนี้เราก็มาถึงนะครับสถานี Hydrogen Station นะครับซึ่งเป็นแห่งแรกแล้วก็ยังเป็นแห่งเดียวในไทยอยู่นะครับสำหรับเติมให้กับรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถที่ใช้เพื่อการพาณิชย์ที่อาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นในอนาคตนะครับอาจจะเป็นรถบัสหรือว่ารถบรรทุกก็ตามนะครับหน้าตาของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ย จะค่อนข้างคล้ายคลึงกับปั๊มที่เติมน้ำมันเนี่ยแหละนะครับ ก็จะมีหัวสำหรับเติม Hydrogen ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็สามารถที่เติมเข้ากับตัวรถนะครับซึ่งมีฝาถังคล้ายๆกับฝาถังน้ำมันเลยวิธีการเติมแล้วก็ถอดหัวตรงนี้มาแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนกับการเติมน้ำมันนะครับข้อดีมากๆนะครับของรถพลังงาน Hydrogen เนี่ยอย่างที่เราเล่าให้ฟังกันไปนะครับว่ามันเติมได้เร็วมากพอๆกับน้ำมันเลยถ้าเกิดสมมุติว่า Hydrogen เราเกือบหมดนะครับเราเติมเต็มเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณห้านาทีเท่านั้นนะครับอันนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะหลายคนคิดว่าตัวรถพลังงานไฟฟ้าที่เราชาร์จแบตเตอรี่นี้เนี่ยก็ใช้งานได้ดีอยู่แล้วแล้วก็เป็นพลังงานสะอาดที่แบบถ้าเกิดมาจากไฟฟ้าแหล่งที่เป็นพลังงานสะอาดก็น่าจะโอเคอยู่แล้วข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือยังใช้เวลาในการชาร์จค่อนข้างนานใช่ไหมครับแต่เนี่ยครับ ชาร์จใช้เวลาเท่ากับการเติมน้ำมันปกติ แต่ว่าได้พลังงานสะอาด แล้วก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย ดังนั้นนี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับรถที่ใช้เชิงพาณิชย์โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่ารถที่ใช้เชิงพาณิชย์เนี่ยไม่สามารถที่จะมาจอดเสียบชาร์จได้นานๆ เหมือนกับที่เป็นรถ EV ทั่วๆไปใช่ไหมครับ Hydrogen จึงเป็นคำตอบนะครับ แล้วก็ในหลายประเทศเนี่ยเริ่มใช้พลังงาน FCEV แบบนี้เนี่ยกับรถที่ใช้เชิงพาณิชย์นะครับที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีการ kick off ไปก่อนหน้านี้นะครับตอนโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งก็จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนั้นเนี่ยรถที่ใช้ขนส่งนะครับที่เป็นรถขนาดใหญ่นี้เนี่ยก็ทดลองใช้เป็นรถ FCEV เช่นเดียวกันนะครับเพื่อพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าพลังงานนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จริงนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการใช้เชิงพาณิชย์ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาจอดชาร์จอีกด้วยครับ ทีนี้ก็ต้องมีคำถามแน่ๆเลยนะครับว่าไอ้การที่เราใช้รถพลังงานไฮโดรเจนแบบนี้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เมื่อหารเฉลี่ยลงมาแล้วนะครับค่าใช้จ่ายของค่าก๊าซอย่างเดียวนะเอาตัวเนื้อก๊าซอย่างเดียวเนี่ยต่อกิโลกรัมนะครับที่ในภาคอุตสาหกรรมใช้กันอยู่เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดเราเติมรถมิไรเนี่ยมันถังหนึ่งประมาณ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก กิโลกรัมนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทแล้วกันผมขออนุญาตตีแบบกลมๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อย บาทวิ่งได้ไกลประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย กิโลเมตรนะครับจริงๆแทบจะไม่ต่างกับค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟถูกไหมครับแต่สิ่งที่แพงนะครับสำหรับรถที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยก็คือสถานีไฮโดรเจนนั่นเองนะครับรวมถึงความแพร่หลายของเขาเนี่ยอาจจะทำได้ยากกว่าพอสมควรนะครับเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องมีถังเก็บไฮโดรเจนแรงดันสูงแบบนี้มีตัว compress แรงดันสูงนะครับแล้วก็จะต้องมีตัวที่สามารถปรับอุณหภูมิแล้วก็สื่อสารกับตัวรถไฮโดรเจนได้ด้วยนะครับในการที่จะเติมนะครับค่าใช้จ่ายในการตั้งสถานีไฮโดรเจนลักษณะนี้ที่ต่างประเทศนะครับจะอยู่ที่โดยประมาณนะครับสถานีละ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าสถานีที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยน่าจะมีมูลค่าประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทครับ ด้วยคอนเซปต์การเดินทางแบบ Multi-Pathway นะครับจากการเดินทางระยะไกลเมื่อเราเข้าสู่ตัวเมืองพัทยาก็ขยับมาใช้รถที่มีความคล่องตัวมากขึ้นครับทริปนี้ผมสลับมาใช้ Lexus ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี พลังแบตเตอรี่ไฟฟ้าล้วนรุ่นแรกของค่ายเลยครับที่เข้ามาทำตลาดขายในประเทศไทยนะครับในการเดินทางต่อการขับขี่ยอดเยี่ยมอย่างมากอยู่แล้วตามสไตล์ของ Lexus นะครับและยังไม่ปล่อยมลพิษสู่อากาศอีกด้วยซึ่งคันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการเดินทางในโปรเจกต์นี้ควบคู่กับ Toyota Prius Prime พลัง Plug-in Hybrid ที่นำมาทดลองใช้ในโปรเจกต์นี้เช่นเดียวกันครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรม Hard Rock พัทยานะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือการเดินทาง last mile นะครับหรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆในตัวเมืองพัทยาเองนะครับไม่ว่าจะเป็น cafe hopping ไปกินข้าวหรือว่าไปแวะเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับก็จะเป็นรถไซส์เล็กลงมานะครับทาง Toyota เนี่ยเลือกใช้รถรุ่นนี้นะครับ Toyota C Plus Pod นะครับเป็นรถ EV นะก็คือเป็นรถพลังงานไฟฟ้า หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีมลพิษปล่อยสู่อากาศนะครับเป็นตัวเลือกนะครับที่เอามานำเสนอให้กับลูกค้าที่จะใช้งานในตัวเมืองพัทยานะครับสามารถที่จะมาใช้ได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน Hop นะครับหรือว่าจะติดต่อกับทางโรงแรม Hard Rock พัทยาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถที่เอารถคันนี้เนี่ยออกไปใช้งานในระยะสั้นๆ รอบๆนี้ได้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแล้วก็เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากนะครับที่เขาเนี่ยเอามานำร่องให้กับตัวเมืองพัทยาในการเดินทางแบบไร้มลพิษนั่นเองครับผมพาดูรายละเอียดของ C+Pod นิดนึงนะครับ อันนี้ด้วยความที่ไม่ได้เป็นรถที่ขายให้กับลูกค้าทั่วไปในประเทศไทยนะครับ อาจจะไม่ได้รีวิวเจาะลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่อยากจะเอาให้ทุกคนดูนะครับว่ารถที่เราจะได้ใช้เวลาที่เราเดินทางมาพัทยานี้เนี่ยแล้วก็มาใช้ระยะสั้นๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้ขับคันนี้ไปกินข้าวกันจริงๆด้วยนะครับ C+Pod เนี่ยถือว่าเป็นรถ EV ขนาดเล็กนะครับ เป็นสองที่นั่งเลย ก็คือไม่สามารถนั่งเยอะกว่านี้ได้นะครับสองที่นั่งจริงๆเลยนะครับ เก็บของได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เผื่อว่าแบบเอ้ยไปช้อปปิ้งซื้อของซื้อของอะไรพอที่จะใส่ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใช้งานระยะสั้นๆนะครับ แบตเตอรี่ไฟฟ้าของเขาเนี่ยมีขนาดเพียงแค่ เก้า กิโลวัตต์อาวเท่านั้นเองครับ วิ่งได้ช้าๆครับ ความเร็วสูงสุดที่เราใช้ได้เนี่ยอาจจะไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าตัวรถเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ว่าเป็นรถสี่ล้อที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายสามารถวิ่งบนถนนจริงได้ครับ เดี๋ยวเราจะทดลองขับ C+Pod คันนี้นะครับไปกินข้าวกันจริงๆเลยนะครับ ไปกันสองคนจัดมินมาด้วยจัดมินเป็นผู้หญิงตัวเล็กในออฟฟิศ
ตัวเล็กป้าเราจะนั่งกันได้ไหม
<laughs> ตัวเล็กมากนะครับ เป็นการพิสูจน์เลยว่ารถคันนี้มันมันไปได้กันหรือเปล่า
ถ้าเราสองคนนั่งได้อะใครก็นั่งได้เชื่อดิ
ใช่มา เฮ้ยได้
เฮ้ยใหญ่กว่าที่คิด
เอาไปเลยนะ
โก้
ตื่นเต้นนะดิ
ตื่นเต้นจริง
เบรกมือก็ไม่เอาออกโอเค
ไปยังไงอะ
เฮ้ย
กลัวจังเลย
มันไปได้ นั่งได้ปะล่ะเขาชนไม่ชน
ไม่ชนดูดิ
สบายเฮ้ยมันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ
สนุกว่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ขับในพัทยามันเท่
เนอะ
เมื่อกี้ฝรั่งหันมามอง <laughs> อยากเช่าอ่ะดิ
ไม่เคยเห็นนะเด้
รุ่นเนี้ยที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาขายแบบคนทั่วไปเลย
อื
คือใครก็ได้อยากได้ซื้อไปเป็นเจ้าของได้เลยแต่ในไทยตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นแบบเริ่มเพิ่งเริ่มต้นก็เลยมาทดลองใช้ที่เมืองพัทยาในโปรเจกต์นี้ก่อน
ม
feeling เป็นไงน้อง
แต่ว่าคนที่จะซื้ออ่ะก็ต้องแบบเหมือนแบบขับไปตลาด
ใช่ป่ะแล้วมันหาที่จอดง่ายนะ
นะ ใช่มันหาที่จอดง่ายจริงแบบซอกเล็กๆช่องช่องจอดรถยนต์ที่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่เราก็สามารถจอดได้
ที่เขาจอดปกติจอดแนวนอนจอดแนวขวางได้เลย
ใช่เราสามารถ
มันสั้นมาก
จอดได้สองถึงสามคันในช่องเดียวเพราะตรงเนี้ยมันหาที่จอดรถยากจริง
แบบ เออ
นะ
เออเขาคิดมาแล้ว
เขาคิดมาแล้ว
สำหรับคนที่อยากรู้ว่ารถคันนี้ความแรงเรตติ้งอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย สิบสาม แรงม้านะครับ หน่วยไม่ผิด
<laughs> พี่ลืมศูนย์เป็นสักตัวหนึ่งหรือเปล่า
สิบสาม แรงม้านะครับ แต่รถเขาน้ำหนักค่อนข้างเบา คือน้ำหนักรถมันประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัมอะไรเงี้ย ถ้าเปรียบเทียบแล้วมันก็จะยังถือว่าไม่ได้อืดแบบบ้าบออะไรอืม
อืม
เหมือนแบบว่ามันเป็นรถสวนสนุกอะ
อืม คือเช่นแบบว่ารถคุณปู่ปะ แต่กระจกเขาเท่นะ
อัตโนมือ
ใช่กระจกแบบ
ลองเปิดสิ
ปึ๊บเฮ้ย
โคตรฮา
กระจกเท่
แล้วคือจริงๆอ่ะไม่ต้องจับไว้ก็ได้ คือแบบปลดล็อกปุ๊บแบบมันจะตกลงมาเอง
มันไหลเลยเหรอโอ้ แรงโน้มถ่วง
เท่ไปหมด แอร์ คือรถมันเล็กอ่ะ
แอร์มันเย็นนะ
แอร์เนี่ย แอร์อยู่ซ้ายขวา ไม่มีแอร์ตรงกลางด้วยซ้ำ แต่ก็คือห้องโดยสารมันเล็กอยู่แล้ว
ถึง
มันก็ มันก็เย็นนะ แอร์โคตรแรง
เบาะเขามีเขามีเบาะร้อนด้วยเดี๋ยวเปิดให้
มี หิมะตกหรือไงตอนนี้ ก็โอเค พอไปใกล้ๆได้ เบาะนี้อย่าคาดหวังว่าจะเอนอะไรได้ คือปรับหน้าหลังได้ เฮ้ยเอนได้ปะวะ
เอ็นได้นิดนึงเฮ้ย
เฮ้ยเอนได้เฮ้ย เฮ้ยโอเค
แต่แบบสี่กิโลนี้มันนานมากเลยอะ
เฮ้ยแต่มันเหมาะกับ traffic พัทยาแหละ คือมันรถติด
อ่าใช่ใช่
แล้วก็หาที่จอดยากอืม
ที่จอดรถน้อย
ที่กดคันเร่งสุด
โค้งไปเลย
ที่สุดแล้ว
มาดูกันเถอะว่าความเร็วสูงสุดที่รถคันนี้ทำได้เฮ้ย
เฮ้ยมันโอเค เอาจริงๆ
มันสี่สิบห้าแล้วเมื่อกี้เฮ้ยรถเขาแรง
สิบสามแรงม้า
รถเขาแรงแซงทางโค้ง
คือมันพอสำหรับถนนแบบนี้ ถ้าแบบว่าไม่ได้ออกไปถึงกับสุขุมวิทเส้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่
มันโอเคนะ ที่สำคัญก็คือ ไม่มีคาร์บอน เรากำลังจะต้องขึ้นเขาพระตำหนัก <laughs> เป็นการพิสูจน์
มาดูกันว่า
สมรรถนะของ C Plus Pod คือที่เราพามาตรงนี้เนี่ยเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ Toyota มาร่วมมือไว้กับร้านอาหารนี้ Sky Gallery และจริงๆมีอีกหลายที่ด้วยนะครับ มาติดตั้ง สถานีชาร์จ คือที่เขาจับมือกับหลายธุรกิจในพัทยาในการติดตั้งจุดชาร์จแบบนี้เนี่ยก็เขาเผื่อว่านักท่องเที่ยวเดินทางด้วยแบบว่าพลังงานไฟฟ้าไม่ปล่อยมลพิษสู่อากาศพวกนี้เนี่ยก็ต้องเผื่อ
อือหือ
คือมันว่าไม่ใช่ว่าเอ้ย C Plus Pod ขับไปแล้วต้องชาร์จทุกที่หรือเปล่า แต่ว่ามันมีคนที่ไปไกลกว่านี้
อืม
สมมุติว่าพี่อยากไประยอง ก็พี่ก็ไม่ได้ไปด้วย
อ่า
C+Pod ละเขาก็จะมีตัวเลือกว่าจะใช้ Prius Prime ที่เป็น Plug-in Hybrid
อืม
ก็มีให้ใช้เหมือนกัน คือแบบนี่เป็นรุ่นที่ไม่ได้มีขายปกติก็เป็นโอกาสที่เราได้ลองด้วยแล้วก็ไปแบบเอ่อคาร์บอนต่ำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมใช่ใช่
ก็เป็นไฮบริดแหละยังมีเครื่องยนต์ก็จริง แต่ว่าก็ปล่อยมลพิษน้อยลง อืม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความร่วมมือนะครับของทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะครับกับหลายภาคส่วนมากๆนะครับที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ต้องการเอ่อ decarbonize นะครับหรือว่าขับเคลื่อนพลังงานที่หลากหลายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับซึ่งนี่ถือว่าเป็นภารกิจเป็น mission ที่ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เป็นเมืองทดลองก่อนนะครับที่พัทยาก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจกับโปรเจกต์นี้เนี่ยมาทดลองใช้กันได้นะครับมาทดลอง Toyota C+Pod ซึ่งผมรับรองได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับรวมถึงรถอีกหลากหลายรุ่นของทาง Toyota นะครับที่พยายามที่จะลดการปล่อยคาร์บอนลงสู่อากาศนะครับเพื่อไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนให้ได้ในอนาคตนั่นเองนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับมาใช้บริการ แล้วก็ทำให้ภารกิจของ Toyota ลุล่วงไปพร้อมๆกันครับผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ